คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ โดยพรชัย จันทรศุภแสง คลิกใจให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Comtoday นะครับ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะครับ วันนี้อยู่กับผมพรชัยจันทรศุภแสงพี่มิ้ง Comtoday ประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็เพิ่งผ่านบรรยากาศการเลือกตั้งกันไปแบบสดๆร้อนๆกันเลยนะครับ ก็รอลุ้นผลการตัดสินนะครับว่า พรรคไหนหรือว่าสสคนไหนเขตไหนจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ วันนี้พี่มิ้งมาพร้อมกับเรื่องรู้จัก SD-WAN เทคโนโลยีที่จะมาแทน Router แบบเก่านะฮะ เชื่อว่าหลายๆคนที่ อาจจะได้ยินชื่อนี้อาจจะมีคำถามหรือสงสัยว่า SD-WAN เนี่ยคืออะไรนะครับ SD-WAN เนี่ยก็คือ Software Defined Wide Area Network เป็นคำเต็มนะฮะ เป็นเทคโนโลยีการเชื่อมต่อเครือข่ายบนคอมพิวเตอร์ที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการส่งข้อมูลระหว่างองค์กรธุรกิจ สาขาและสถานที่ต่างๆ โดยใช้จัดการควบคุมส่งข้อมูลที่ใช้แบนด์วิดท์ของเครือข่ายอย่างเป็นประสิทธิภาพ สามารถเปลี่ยนเส้นทางการขนส่งข้อมูลได้อย่างอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้เพื่ออะไรเพื่อลดความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นในการส่งข้อมูลและก็เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานเครือข่ายให้ดีขึ้นนะครับ ทำไม SD-WAN ถึงได้รับความนิยมมากขึ้นนะฮะ เราต้องย้อนกลับไปในยุคก่อนที่จะมีคลาวด์ องค์กรธุรกิจต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีพวก Data Center ส่วนกลางไว้เป็นเพื่อใช้รันงาน รันแอปพลิเคชัน หรือรันระบบหลังบ้านที่เอาไว้ใช้ในองค์กร และหากมีสาขาหรือหน่วยย่อยธุรกิจเพิ่มขึ้นมานะฮะ สาขาเหล่านี้ก็ยังจำเป็นต้องเชื่อมต่อกลับไปยัง Data Center ส่วนกลาง โดยใช้โครงข่ายที่ชื่อว่า เอ็ม พี แอล เอส นะฮะ แต่ปัจจุบันเนี่ยการใช้งานต่างๆมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ แอปมีความซับซ้อนหลายธุรกิจเนี่ยเริ่มใช้งานบริการคลาวด์จากผู้ให้บริการอย่าง Microsoft Azure หรือ Amazon Web Service ทำให้ Router แบบเก่าที่ใช้เพียงออกเน็ตแล้วก็ทำการเชื่อมต่อสาขาเข้าด้วยกันเนี่ยอาจจะเอาไม่อยู่ เพราะว่าไม่สามารถจัดลำดับความสำคัญของแอปต่างๆได้นะครับ เราจึงอาจเห็นปัญหาว่าบางทีพนักงานประชุมผ่าน Zoom แล้วกระตุก แต่ YouTube ทำไมดันลื่น ซึ่ง SD-WAN เนี่ยจะมีส่วนในการจัดการลำดับความสำคัญและกำหนดแบนด์วิดท์พร้อมกับกำหนดลิงก์เหมาะสมสำหรับใช้เชื่อมต่อ ซึ่งจะทำให้การใช้งานอินเทอร์เน็ตมันไหลลื่นมากขึ้น ก็คือแทนที่จะให้มันไปตามธรรมชาติเนี่ย เราก็สามารถที่จะเลือกว่าจะให้แบนด์วิดท์ตัวไหนสำคัญกว่ากันนะครับ ข้อดีอีกอย่างของ SD-WAN คือสามารถใช้งานควบคู่กับอินเทอร์เน็ตทั่วไปได้ อันนี้เผื่อใครจะไม่รู้นะครับว่าเน็ตบ้านที่เราใช้กันอยู่เนี่ยกับเน็ตที่ใช้ในที่ทำงานนั้นไม่เหมือนกัน โดยปกติแล้วในองค์กรจะมีการออกเน็ตผ่านโครงข่ายภายใต้ชื่อที่ชื่อว่า เอ็ม พี แอล เอส ซึ่งมีความเร็วสูงและก็เสถียรกว่าอินเทอร์เน็ตทั่วไป เนื่องจากไม่มีการแชร์ bandwidth กับผู้ใช้อื่นนะฮะ แล้วก็มีการกำหนดทิศทางการส่งข้อมูลไว้ล่วงหน้า ซึ่งจะทำให้ความเร็วที่ได้นั้นเต็มตลอดนะครับ SD-WAN ของผู้ใช้บริการบางเจ้าสามารถประยุกต์ใช้งานระหว่างอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ทั่วไปกับ เอ็ม พี แอล เอส ได้ เช่นหากในออฟฟิศเรามีการใช้งานแอปพลิเคชันที่กิน bandwidth มากๆ อย่าง YouTube หรือ Facebook ก็ให้เลือกใช้งานอินเทอร์เน็ต bandwidth ที่มีราคาถูก ส่วนแอปพลิเคชันที่จำเป็นต้องต่อการทำงาน จำเป็นต่อการทำงานเนี่ยสามารถจัดสรรไปใช้ เอ็ม พี แอล เอส แทน โดยเป็นการจัดสรรการใช้งานอินเทอร์เน็ต โดยไม่ทำให้เกิดประสบการณ์ที่ไม่ดีต่อผู้ใช้งาน แล้วก็ไม่เกิดปัญหาในการทำงานนะครับ ปัจจุบันผู้ให้บริการ SD-WAN ที่โดดเด่นในไทยก็จะมีอย่าง Aruba นะโซลูชันที่ทำให้ระบบเครือข่ายมีประสิทธิภาพเหนือกว่า SD-WAN ทั่วไป เพราะว่าให้ความสำคัญในเรื่องของการจัดการเครือข่ายระหว่างสาขาให้สามารถใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆได้อย่างไหลลื่น รองรับการทำงานร่วมกับผู้บริหารคลาวด์ต่างๆ ซึ่งล่าสุดนะครับก็มีมีการจัดโชว์นวัตกรรมในงานงานหนึ่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะฮะมาดูจุดเด่นของของของตรงนี้บ้างเขาบอกว่าหนึ่งเนี่ยมีระบบ Orchestra Management Orchestra Management ก็คือเป็นแพลตฟอร์มสำหรับการจัดการและควบคุมเครือข่าย SD-WAN ที่ใช้งานง่ายมีประสิทธิภาพสูง โดยสามารถใช้งานผ่านเว็บ portal ที่มีความสามารถในการจัดการเครือข่าย SD-WAN ทั้งหมดในองค์กร โดยทำให้ผู้ดูแลระบบเครือข่ายสามารถดูแลและก็ตรวจสอบสถานะของเครือข่ายได้ทั้งหมดนะครับ Orchestra Management ยังมีความสามารถในการจัดการปรับแต่งการส่งสัญญาณโดยอัตโนมัติ ซึ่งช่วยให้เครือข่าย SD-WAN ทำงานได้รวดเร็วขึ้น ผู้ดูแลไม่ต้องมานั่ง config นะ config ทีละบรรทัด ยิ่งสาขาเยอะๆ ก็จะยิ่งจัดการได้ง่ายขึ้นนะฮะ ก็น่าจะถูกใจบรรดา ไอ ที Support ของแต่ละบริษัทนะครับ สอง คือรองรับการทำงานของ SASE นะฮะ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยนะฮะ SASE ก็คือ Security Service Edge นะฮะ เป็นแนวคิดการออกแบบและพัฒนาระบบเครือข่ายที่เป็นที่นิยมในปัจจุบัน ซึ่งมีแนวคิดหลักคือการให้บริการทั้งหมดเข้าไปในระบบเดียวกันเพื่อเพิ่มความสะดวกและก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ สาม WAN Optimization ที่จัดสรรได้ อันนี้เป็นการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการส่งข้อมูลข้ามเครือข่ายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ พร้อมทั้งลดการใช้งานแบนด์วิดต์ในระบบเครือข่ายระยะไกล โดยส่วนใหญ่มักจะนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพ การส่งข้อมูลซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็จะมีราคาสูงมาก แต่หากใช้งาน Aruba นะอย่างที่พี่มิ้งบอกเนี่ยก็สามารถเลือกจ่ายเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยก็สามารถใช้งานตรงนี้ได้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็น อีกทางเลือกที่เราสามารถใช้งานได้วันนี้อาจจะดูเนื้อหาแบบเคร่งเครียดไปนิดนึงแต่ก็อยากจะปรับเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเพราะว่าเล่าข่าวมาเยอะก็เอาเทคโนโลยีมาอัปเดตกันบ้างเดี๋ยวยังมีข้อดีอีกหลายข้อนะครับที่พี่มิ้งจะนำมาแชร์ให้ฟังแต่ที่แน่ๆตอนนี้เราก็ฟังข้อดีของการใช้เครือข่ายแบบใหม่นี้นะฮะมาแล้วสามข้อซึ่ง แต่ละข้อมันก็จะบอกวัตถุประสงค์ในการใช้งานค่อนข้างชัดเจนซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ทำงานทางด้าน ไอ ที อยู่พอสมควรนะครับแต่ถ้าผู้ฟังในวันนี้อาจจะบอกเอ้ยฉันไม่ได้ทำงาน ไอ ที ก็ถือว่าเป็นการฟังไว้เป็นการอัปเดตข้อมูลจะได้เวลาคนพูดถึงเทคโนโลยีตัวนี้จะได้คุ้นๆอ๋อเคยได้ยินจากพี่มิ้งเล่าในรายการ Comtoday นะครับก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวอีกเบรกหนึ่งเราจะมาฟังข้อดีที่เหลือนะครับของตัวที่เป็นเทคโนโลยีตัวนี้ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะครับที่หลายคนออกว่าบอกว่าเฮ้ยมันเจ๋งจริงๆนะครับสำหรับ SD-WAN ครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
มาต่อกันที่ข้อดีของ SD-WAN กันว่ามีอะไรอีกนะครับ อันนี้เป็นข้อที่สี่นะครับ Turning Bonding นะความสามารถนี้คือสามารถนำ Physical แวน ตั้งแต่ สอง ลิงก์ขึ้นไปมาทำงานร่วมกันเพื่อผสานรวมทั้งประสิทธิภาพและความมั่นคงทนทาน พร้อมปรับแต่งคุณสมบัติในการรับส่งข้อมูลผ่าน Tunnel เหล่านี้ให้แตกต่างกันออกไปทำให้การรับส่งข้อมูลผ่าน Tunnel ต่างๆ มีคุณภาพดียิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งผู้ดูแลระบบสามารถเลือกปรับแต่งได้ว่าในการรับส่งข้อมูลของแต่ละแอปพลิเคชันจะมุ่งเน้นไปที่วัตถุประสงค์ใดเป็นหลักเช่นการเน้นที่ความมั่นคงทนทานคุณภาพปริมาณหรือประสิทธิภาพโดยรวมนะครับ ข้อห้านะครับ Dynamic Patch Control อันนี้เป็นฟีเจอร์หนึ่งของ Aruba นะที่พี่มิงพูดถึงที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ <coughs> และความเสถียรในการส่งข้อมูลข้ามเครือข่ายระยะไกลโดยการใช้ ดี พี ซี จะช่วยทำให้การส่งข้อมูลข้ามเครือข่ายไปยังปลายทางมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะทำการจัดการเส้นทางเครือข่ายแบบไดนามิกนะฮะ หก นะฮะ การใช้งานคลาวด์อัจฉริยะนะฮะ จะมีการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลที่อัปเดตแบบเรียลไทม์ซึ่งจะระบุถึงปลายทางของบริการ Software as a Service หรือ Cloud ชั้นนำรายต่างๆ ที่มักถูกอัปเดตหรือเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะฮะ เพื่อให้การรับส่งข้อมูลใดๆนั้นสามารถเลือกปลายทางที่เหมาะสมที่สุดอยู่เสมอ ตัวอย่างเช่นนะฮะ ตัวอย่างหนึ่งที่เห็นภาพชัดเจนก็คือบริการคลาวด์ชั้นนำอย่าง Office สามหกห้า Salesforce Workday Box หรือ Dropbox หรืออื่นๆเนี่ยมักจะมี ไอ พี address จำนวนหลายร้อยหรือหลายพันชุดในระบบ และมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มลดอยู่ตลอดดังนั้น การมีฐานข้อมูลเหล่านี้ก็จะอัปเดตอย่างต่อเนื่องที่จะช่วยให้มีข้อมูลแผนที่ของอินเทอร์เน็ตปัจจุบันได้ดีขึ้นนะครับ เจ็ด Microsoft Office สามหกห้า REST เอ พี ไอ Integration นะฮะ อันนี้คือได้เร่งความเร็วในการเชื่อมต่อไปยัง Microsoft Office สามหกห้า ให้เหนือกว่าใครๆได้ด้วย การเชื่อมต่อ REST เอ พี ไอ เข้ากับ Microsoft Office สามหกห้า ทำให้การรับข้อมูลของ Office สามหกห้า Entry Point ที่อยู่ตำแหน่งใกล้เคียงกับผู้ใช้งานที่สุดอยู่เสมอก็คือพูดง่ายๆว่ามันทำให้ทำงานได้เร็วขึ้นนั่นเองนะฮะ ก็แนวทางนี้จะช่วยลด round trip time หรือว่า อาร์ ที ที ที่เกิดขึ้นในการเชื่อมต่อไปยัง Office สามหกห้า ของผู้ใช้งานแต่ละคนได้เป็นอย่างดี ในขณะที่ทีมพัฒนาเองก็มีการอัปเดตทดสอบการทำงานร่วมกับ Microsoft Office สามหกห้า อย่างต่อเนื่องนะฮะ ก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ใช้หลายๆคน โดยเฉพาะคนที่ใช้ สามหกห้า ซึ่งปัจจุบัน Office สามหกห้า ก็คือ Microsoft Office ที่เราคุ้นนี่แหละ เพียงแต่ว่าเป็นการใช้งานผ่านระบบแพลตฟอร์ม Cloud ก็คือไม่จำเป็นต้องติดตั้งหรือต้องมีพื้นที่บนคอมพิวเตอร์ของเราหรือโน้ตบุ๊กของเราเยอะแยะ แต่สามารถที่จะใช้ สามหกห้า ผ่านระบบคอมพิวเตอร์หรืออินเทอร์เน็ตนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อดีคือเวลามีการอัปเดตก็จะได้เวอร์ชันใหม่อยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
เปลี่ยนบรรยากาศมาที่ข่าวนี้กันบ้างครับ คิดยังไงกับ ChatGPT ดึงพาดหัวข่าวคาดเดาราคาหุ้นลงได้นะครับ ตามรายงานการวิจัยใหม่นะฮะ เป็นของศาสตราจารย์ด้านการเงินของ University University นะลิ้นพันและ of Florida ที่ได้ทำการทดสอบแชทบอทและพบว่า ChatGPT สามารถใช้ข้อมูลจากการพาดหัวข่าวต่างๆ เพื่อตัดสินว่าราคาหุ้นจะขึ้นหรือลงได้นะครับ วิธีที่พวกเขาใช้ทดสอบไม่ได้เป็นการสอบถาม ChatGPT ว่าวันนี้หุ้นชื่อจะขึ้นหรือลงนะครับ แน่นอนว่าถ้าถามแบบนี้น่าจะไม่ผ่านระบบการป้องกันของ เอ ไอ สุดท้ายก็จะมีคำตอบมาแบบกลางๆ หรือสอนเราว่าไม่ได้อะไรประมาณนั้น แล้วคุณต้องไปหาข้อมูลเพิ่มนู่นนี่นั่น เพราะว่าเป็นความเสี่ยงที่จะให้ เอ ไอ ตอบ อันนี้คือลักษณะของมันนะฮะ แต่พวกเขาทดสอบโดยนำข้อมูลพาดหัวข่าวกว่า สี่หมื่น รายการที่เคยเผยแพร่ระหว่างเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า เกี่ยวกับหุ้นที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ นิวยอร์ก NASDAQ และตลาดหลักทรัพย์อเมริกันนะครับ จากนั้นนักวิเคราะห์ทั้งสองก็ถามว่าพาดหัวข่าวนั้นดีหรือไม่ดีสำหรับราคาหุ้นของบริษัทนั้น และคาดการณ์ว่าผลที่ตามมาจะมีอะไรบ้าง พวกเขาพบว่าแชทบอทไม่เพียงแต่มีพลังในการคาดการณ์นะฮะผลตอบแทนของตลาดหุ้นรายวันที่มีนัยยะสำคัญทางสถิติเท่านั้น แต่ยังมีประสิทธิภาพเหนือกว่าวิธีการวิเคราะห์ความเชื่อมั่นแบบดั้งเดิมอีกด้วย นักวิจัยยังบอกอีกนะครับว่านักลงทุนในสถาบันใหญ่ๆ จะมีสิ่งนี้เป็นโครงสร้างพื้นฐานภายในองค์กรอยู่แล้ว เพื่อที่จะได้คาดการณ์ถึงแนวโน้มผลกระทบก่อนใคร และแน่นอนนะครับว่าหากคุณหากทุกคนเริ่มใช้ ChatGPT ในการทำนายหุ้นก็จะทำให้นักลงทุนรายย่อยมีข้อมูลช่วยในการตัดสินใจได้ง่ายขึ้น แต่หลังจากที่มีการใช้เครื่องมือดังกล่าวแล้วนะครับ การซื้อขายอาจจะเกิดขึ้นไวมาก และราคาหุ้นก็อาจจะมีการปรับตัวเร็วกว่าปกติหลายเท่านะครับ อันนี้เป็นเรื่องใหม่มากนะฮะ หากใครสนใจเรื่องหุ้นก็อาจจะต้องเรียนรู้เรื่องของ ChatGPT เพิ่มนะฮะ แต่ที่แน่ๆก็ต้องพยายามฝึกภาษาอังกฤษให้คล่องขึ้นนะครับ เพราะว่า ChatGPT ตอนนี้ยังคุยแบบภาษาไทยได้ไม่ไม่แข็งแรงนักนะครับ ยังยังเก่งเป็นภาษาอังกฤษ และที่สำคัญก็คือต้องจำไว้อย่างหนึ่งว่าข้อมูลทั้งหมดที่มันบอกเราเป็นการรวบรวมจากอินเทอร์เน็ต ซึ่ง มันก็อาจจะมีทั้งข้อมูลที่ถูกต้องข้อมูลแท้เท็จข้อมูลแท้อยู่ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะตัดสินใจอะไรก็ต้องใช้วิจารณญาณอย่าง เข้มๆนะฮะ อย่าเพิ่งไปเชื่อมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามีการทดสอบหลายๆครั้งที่อย่างเช่น มีนักเขียนท่านหนึ่งเขาเขียนชื่อของตัวเองลงไป ปรากฏว่ามันก็บอกว่าคนที่เคยแต่งนิยายเคยทำนู่นทำนี่ทั้งที่จริงๆท่านเนี้ยแกแต่งแต่หนังสือคอมพิวเตอร์อะไรแบบนี้นะฮะ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่อาจจะต้องฝากเอาไว้ให้สำหรับทุกคนเป็นแง่คิดนั่นเองครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
มาที่เรื่องของ ChatGPT เหมือนกัน เขาบอกว่ามีอาชีพใหม่ Train เอ ไอ ฝึก ChatGPT ช่วยป้อนข้อมูลแล้วก็ดูแลระบบ อันนี้ถือว่าเป็นหน้าที่ที่สำคัญทีเดียวนะครับ เพราะบอกว่าเบื้องหลังของ ChatGPT Chatbot เอ ไอ อัจฉริยะ นอกจากชิปประมวลผลที่ทรงพลังแล้วก็ยังมีการ Training หรือการฝึกฝนตัว เอ ไอ ให้เรียนรู้ข้อมูลต่างๆ จนตอบคำถาม หรือสร้างงาน Generate ได้ตรงใจผู้ใช้มากที่สุด ผู้ที่มาทำหน้าที่นี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ แต่เป็นเหล่าพนักงานสัญญาจ้าง ที่ได้รับค่าจ้างราว ห้าร้อย บาทต่อชั่วโมง ฟังนะฮะ ไม่ใช่ต่อวันต่อชั่วโมงแหมไปทำงานนี้ดีกว่า มาช่วยลุยงาน เสริม เรียกว่างานเสริมยุคใหม่นี้เองนะครับ Data Labeling คือการสอน Machine Learning หรือ เอ ไอ ให้ เรียนรู้ชุดข้อมูลต่างๆจนสามารถนำไปประมวลผลแล้วก็ตอบสนองกับผู้ใช้ได้ โดยความแม่นยำนั้นนะฮะก็ขึ้นอยู่กับตัวข้อมูลที่ เอ ไอ มีเลยนะฮะซึ่งผ่านการกรองแล้วก็แยกแยะมาอย่างดี ตัวอย่างเช่น ReCaptcha หรือรูปภาพเพื่อยืนยันตัวตนว่าไม่ใช่บอทเนี่ยโดยการตอบทุกๆครั้งจะเป็นการช่วยสอน เอ ไอ ให้รู้จักภาพเหล่านั้นได้มากขึ้น สำหรับตัว Data Labeling เนี่ยฮะต่อมาก็เกิดมาเป็นอาชีพยุคใหม่ที่เรียกว่า Labeler นะหรือผู้สอน เอ ไอ นั่นเองนะครับล่าสุดมีข้อมูลเผยว่า OpenAI เนี่ยได้ทำการว่าจ้าง Labeler นะฮะกว่า หนึ่งพัน คนมาช่วยสอน Chat จี พี ที ของตัวเองสืบเนื่องจาก OpenAI ยังเป็นบริษัทขนาดเล็กที่มีพนักงานอยู่ราว สี่ร้อย คนเท่านั้นก็ยังเยอะกว่าบริษัทพี่มิงนะ <laughs> ในขณะที่ ChatGPT มียอดผู้ใช้ถึง หนึ่งร้อย ล้านคนต่อเดือนด้วยยอดผู้ใช้ที่มหาศาลนี้นะฮะ OpenAI จึงต้องใช้ชิปประมวลผลหรือ จี พี ยู อย่าง NVIDIA เอ หนึ่งร้อย กับ เอช หนึ่งร้อย เป็นจำนวนหลายหมื่นตัว ซึ่งมีราคาต่อหน่วยราคาระหว่าง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ถึง สี่หมื่น ดอลลาร์ประมาณ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามแสน ถึง หนึ่งจุดสาม ล้านบาท แล้วก็ยังมีค่าดูแลต่อวันมากถึง ยี่สิบสี่ ล้านบาท เพื่อทำให้ ChatGPT สามารถใช้งานได้ตลอดเวลา แม้จะมีระบบประมวลผลที่ทรงพลังแล้วนะครับ แต่หาก เอ ไอ ไม่มีชุดข้อมูลก็ไม่มีความสามารถที่จะทำหน้าที่ในการตอบคำถามนะ มันก็เลยกลายเป็นหน้าที่ของวิศวกร แล้วก็เหล่า Labeler มาช่วยกันดูแลระบบและคอยป้อนข้อมูลไปเรื่อยๆ เพื่อทำให้บริการ เอ ไอ มีชุดข้อมูลที่สดใหม่อยู่เสมอนะฮะ ซึ่งตรงเนี้ย <coughs> ยกตัวอย่างเช่น คุณอเล็กเซ่อายุ สามสิบสี่ ปีเป็นอาชีพนักข่าวและนักเขียนหนึ่งในทีมของ Labeler กล่าวว่าเรียกได้ว่าเครื่องมือ เอ ไอ ต่างๆที่มีความอัจฉริยะจะมีความเก่งหรือฉลาดขนาดไหนก็ยิ่งต้องใช้จำนวน จำนวนคนไม่น้อยที่มาช่วยกันป้อนข้อมูลและสอนการดึงข้อมูลจนแน่ใจว่ามีความแม่นยำและเชื่อถือได้นะพูดง่ายก็ยังต้องใช้คนอยู่เนาะ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
มาที่ข่าวนี้ครับ ลองใช้ได้ฟรีโปรแกรมตัดต่อขั้นเทพเตรียมยกมาอยู่บน iPad นะครับ ยกระดับความเทพเหมือนพกคอมไว้ติดตัวตลอดเวลาเมื่อ Apple เปิดตัวแอปพลิเคชันสุดโปร มาไว้บน iPad รวมทุกอย่างในแอปเดียวใครที่ชอบออกไอเดียใหม่ๆ ต้องถูกใจสิ่งนี้คือโปรแกรม Final Cut Pro แล้วก็ Logic Pro กำลังเข้ามาอยู่บน iPad ไว้คอยตัดต่อวิดีโอหรือทำเพลง เพื่อตอบโจทย์การทำงานให้สะดวกขึ้นนะครับ ตรงนี้จะมาพร้อมกับ interface การสัมผัสแบบใหม่ตอบสนองได้รวดเร็วด้วย Multi-Touch และทำงานควบคู่ไปกับ Mac นะฮะ Final Cut Pro ตัวนี้จะเหมาะกับคนที่เป็นสายตัดต่อวิดีโอทำได้ทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบพร้อมแชร์ผลงานได้ทันที ตัดต่อง่ายขึ้นมีฟีเจอร์ Live Drawing ช่วยให้ผู้ใช้สามารถวาดและเขียนลงบนวิดีโอได้ สามารถใช้งานร่วมกับ iPad รุ่นที่มาพร้อมกับชิป เอ็ม หนึ่ง หรือใหม่กว่านะครับ Logic Pro จะเหมาะกับคนที่รักเสียงเพลงเครื่องมือภายในแอปมีแบบครบถ้วนสำหรับการเขียนเพลงทำบีทบันทึกเสียงตัดต่อมิกเสียงเป็นต้น มาพร้อมกับปลั๊กอินเครื่องดนตรี interface ระดับมืออาชีพรองรับ iPad รุ่นที่มาพร้อมกับชิป เอ สิบสอง Bionic หรือใหม่กว่านะทั้งสองแอปเนี่ยจะพร้อมให้ดาวน์โหลดทาง App Store เริ่มตั้งแต่อังคารที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ก็อีกไม่กี่วันนะฮะ ต้องใช้กับ iPad โอ เอส สิบหกจุดสี่ ขึ้นไปนะฮะ แอปดังกล่าวจะมีราคานะฮะไม่ใช่แอปฟรี สมาชิก สมาชิกราคาสมาชิกจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อปี แถมทดลองใช้งานได้ฟรี หนึ่ง เดือนสำหรับใครที่เป็นสาย Creative นะฮะ สนใจอยากทดลองใช้ก็รอโหลดมาดูแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจ ปิดท้ายของข่าวนี้ครับ จีนไม่ธรรมดาเปิดตัวจรวดรีไซเคิลแข่งกับ SpaceX ของ Elon Musk นะฮะ บริษัทสตาร์ทอัพของจีนมีแผนเตรียมพร้อมที่จะเปิดตัวจรวดนะฮะ ที่สามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่ในปีหน้า หากทำสำเร็จจะทำให้บริษัทเป็นบริษัทที่สามในโลกที่เปิดตัวจรวดที่นำกลับมาใช้ใหม่ และเป็นครั้งแรกในจีนนะฮะ ต้องยอมรับว่าตัวเนี้ยมันชื่อว่า Palace วันเนี่ยมีลักษณะคล้ายคลึงกับ Falcon ไนน์ หรือ Falcon เก้า ของ SpaceX อย่างมาก มีความสามารถในการบรรทุกน้ำหนักบรรทุกได้ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปอนด์ หรือประมาณ ห้าพัน กิโลกรัม ไปยังวงโคจรระดับต่ำของโลกตามข้อมูลเว็บไซต์นะฮะแต่หากอ้างอิงของ Falcon ไนน์ จรวดของ SpaceX ทำได้ดีกว่าที่ ห้าหมื่น ปอนด์นะฮะ อันนี้ก็อันนั้นมันได้แค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แต่อันนี้ ห้าหมื่น ปอนด์ ทั้งนี้นะครับ บริษัทนี้ก่อตั้งขึ้นในปี สองห้าหกหนึ่ง เป็นบริษัทอวกาศเอกชนที่ได้พัฒนาเครื่องยนต์ออกซิเจนเหลวที่เป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัทตนเอง ซึ่งจะใช้ขับเคลื่อน Palace วันนะก็รอดูกันปีหน้าแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เอาละครับ ย้ำกันตรงนี้ส่งท้ายกันเหมือนเดิมว่าอย่าลืมนะครับ คอมมาดกำลังจะเจอกันอีกแล้วในช่วงเดือนตุลาหรือกรกฎาคมเจอกันแน่นอนสำหรับ หก ถึงเก้า July หกถึงเก้า กรกฎาคมที่ไบเทคบางนา กับคอนเซปต์ที่ชื่อว่า Commart Crazy Deal นะฮะ ซึ่ง Commart Crazy Deal ก็ตามชื่อเลย เราจะรวบรวมโปรโมชั่นสุด Crazy มาให้ทุกคนนะครับ เวลาสำหรับวันนี้หมดลงแล้ว ไว้เจอกับพี่มิ้งใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ
รายการ Comtoday สนับสนุนรายการโดย บริษัท เอ อาร์ ไอ พี จำกัดมหาชน และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม